ด่วนเจ็ดห้า ไม่ใช่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะครับ ตอนนี้ขบวน ห้าห้าห้านะ วันนี้ช้าอยู่ สามร้อยสามสิบเก้านาทีนะครับ ก็ออกต้นทางช้านะครับ ช้ามาตั้งแต่ต้นทางเลย น่าจะโหลดช้าหรือว่ารถเยอะหรือเปล่าครับ ออกต้นทางช้านะวันนี้ไม่ได้รถเป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดักนะว่าจะยาวหรือเปล่านะ เมื่อวานก็มาแปดโมงกว่า วันนี้สิบเอ็ดโมงเลยนะครับ ก็ไม่ได้หลีก ไม่ได้หลีกเจ็ดหกนะครับ เดี๋ยวไป เติมน้ำมันบัวใหญ่แล้วก็เข้าทางคู่สบายเลยนะครับ เจ็ดหกยังอยู่ไกลนะครับ แต่รถยังไม่โผล่เลยนะครับ รอรถโผล่กันนะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมง อ่า เจ็ดนาทีแปดนาทีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะหลีกหรือเปล่านะ นี่เริ่มไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เจ็ดสิบหกเนี่ย อ่าอยู่ หนองมะเขือแล้วนะ ออกหนองมะเขือมาแล้วนะ จะเข้าหนองบัวลายแล้วนะ แต่ก็อีกนานนะ ตามจริงก็ปล่อยมาได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยมาหรือเปล่าเนี่ย กลัวว่าจะกักหลีกกันสิ มันห้าสิบห้าสิบมากๆนะครับ เพราะว่า เจ็ดหกเขาก็วิ่งเร็วเนาะ เจ็ดหกวันนี้ก็ช้าสี่สิบนะครับ ห้าห้าห้าก็ โอ้ถ้าไม่ได้ไปดูหลีกนี่เสียดายจัดเลยนะเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วอืมนึกว่าจะหลีก สังเกตได้ว่าจะมีคนเลี้ยงควายอยู่ตรงนี้นะครับ มาแล้วครับไม่กักนะครับ นึกว่าจะโดนกักหือ ช้าเพิ่มนะ ตอนแรกช้าสามร้อยสามสิบเก้านี้น่าจะประมาณช้า สามร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับ เปิดหวีดแล้วนะครับโอ้ดับไฟมาตั้งแต่ไกลๆแล้ว เปิดไฟ เอ้ย ดับไฟแล้วนะครับ เขาเห็นมาตั้งแต่ไกลๆแล้ว ถ้าเป็นทางตรง เคลียร์ทางแล้วนะ เปิดไฟแล้วนะครับ เห็นมาตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ วันนี้มาสายครับวันนี้มาสาย ห้าสองสองสามนะครับ โอ้โหเร็วเราเดินมาแล้ว โอ้ยาวเต็มพิกัดเหมือนกันนะครับ ขบวนห้าห้าห้านะครับ ไปแล้วนะวันนี้มาสาย เยอะเลยนะครับ ตามเวลาจะผ่านตรงนี้ประมาณช่วงตีห้า ประมาณตีห้ายี่สิบอะช่วงเนี้ยช่วงตรงเนี้ย ไปแล้ว สิบเอ็ดโมงสี่สิบสามนะครับตอนนี้ขบวน เจ็ดสิบหกนะครับช้าสี่สิบแปดนาทีนะครับ ไม่รู้เขาได้ยินเสียงหวีดหรือเปล่าแต่ผมได้ยินเสียงหวีดแล้วนะ โอ้โหแดดร้อนนะวันนี้โอ้โหวัวสองข้างทางเลย วัวควายนะครับ อย่าไปอยู่ใกล้ผมดิวัวเนี่ยมาทำไมเนี่ย เมื่อวานก็เหมือนได้ยินเสียงรถตัดหน้านะเพราะว่าเปิดหวีดยาว แต่ถ้าเป็นวัวเนี่ยเขา ไม่เปิดหรอก เดี๋ยวเจ้าของก็คงจะไล่ขึ้นนะครับ คือมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะข้อดีก็คือหญ้ามันจะไม่รกนะครับแต่ข้อเสียมันจะเยอะกว่ามันจะชนเรา มาแล้วนะครับรถชนก็อย่ามันโดนผมแล้วกัน แต่ว่าวัวเอ่อถ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยมันจะไม่วิ่งตัดนะครับแต่ถ้ามันอยู่คนละฝั่งสองฝั่งเนี่ยมันจะวิ่งตัดนะครับ เขาจะไม่เปิดหวีดนะครับสังเกตเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตื่นนะแล้วมันจะทำตัวไม่ถูกนะครับ อ่าเปิดแล้ว ตัวเจ็ดหกนะวันนี้ช้าสี่แปดนะครับ อ๋อดีที่มันหันหน้าฝั่งนี้ โอ้โห คันที่สองเก่านะครับรถเก่านะครับ คันที่สองเป็นรถเก่านิดนึง ไปแล้วครับด่วนเจ็ดหกนะครับ รถด่วนเจ็ดสิบหก เรียบร้อย หญ้าเริ่มรกแล้วนะครับ ตอนนี้เที่ยงสามสิบหกนะครับสี่สามสี่นะครับตามเวลานะครับ รถท้องถิ่นที่สี่สามสี่นะครับ ตอนเย็นว่าจะไปบัวใหญ่นะครับ อาจจะถ่ายขบวนสุดท้ายเป็นเจ็ดสิบห้านะครับ ของคลิปนี้ส่วนห้าห้าสามไม่รู้ว่าจะมาค่ำหรือเปล่าหรืออาจจะดึก ถ้าค่ำๆพอถ่ายได้นะแต่ถ้าดึกมาไม่ได้นะครับ ฟังเสียงสี่สามสี่ดันเนินกันหน่อยนะครับ โอ้จะให้ถ้าจะมาถ่ายสี่สี่ศูนย์รถใหม่มาถ่ายสี่ศูนย์เมื่อเช้าก็ น่าจะ มันมันยังไม่สว่างนะครับ มันแล้วมันเช้าเกินไปนะครับ ถึงหนองพวงยังไม่สว่างเลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย ดันเนินนะครับ โอ้โหไม่ลงรอบเลย ควันดำดำ หนึ่งศูนย์สามเจ็ด ไปแล้ว ลงรอบแล้วนะครับ อ่า สี่สามสี่นะครับดันเนินไกลๆเลยนะครับ ไปทางแก่งคอยนะครับบัวใหญ่แก่งคอยนะครับขบวนนี้ ไปแล้ว บ่ายโมงห้าสิบแปดนะขบวนรถด่วนเจ็ดห้านะครับ วันนี้ช้าเก้านาทีนะครับ กรุงเทพหนองคายนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ความเร็วร้อยนะครับไหลลงเนินมาแล้วนะครับ เอานี่อย่าบอกนะพอรอคนเดิมกลับมาอีกเนี่ย ฮะ เมื่อวานทำสี่สามสี่กลับไปแล้ว ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ด่วนเจ็ดห้า ไม่ใช่นะไม่ใช่ หวีดเบามากเลยนะเป็น ผมเพิ่งเคยเห็น ที เอส เอ็น เอ็น เค เอฟ เนี่ยหวีดเบามากเลยนะ ปกติลมจะแรงนะวันนี้บีดหวีดเบามากเลยเนี่ย ด่วนเจ็ดห้านะครับ